สวัสดีค่ะแม่อิงมิตรแท้ประกันภัยนะคะ วันนี้มาเจอกันในวันทำงานนะคะ หลังจากที่หยุดไป 5 วันนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ ก็ไปไหนก็ ต้องระมัดระวังตัวเองกันให้มากๆนะคะ เพราะว่า มันมีทุกหนทุกแห่งนะคะจังหวัดแพร่ก็ระบาดเยอะเหมือนกันนะคะ มีผู้ป่วยเยอะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่วันนี้นะคะ ประกันภัยเราก็ต้องมีเราก็ต้องทำเพราะว่า ชีวิตของเรามันก็ต้องดำเนินต่อไปใช่ไหมคะ แต่วันนี้ประกันภัยรูปแบบใหม่เราไม่ต้องมาเจอกันค่ะในช่วงโควิดนี่เรา ไม่จำเป็นไม่ต้องมาเจอกันนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถทำประกันภัยออนไลน์นะคะได้นะคะแม่อิงมิตรแท้ประกันภัยค่ะ มีบริการนะคะทำประกันภัยออนไลน์นะคะป1 2+3+ หรือ 3 ธรรมดา หรือแม้แต่กระทั่งพรบนะคะ ทุกท่านนะคะ วันนี้โควิด ห่างกันสักพักนะคะ เราไม่ต้องเจอหน้ากัน แต่เราก็ติดต่อกันได้ทางไลน์นะคะ เราสามารถทำประกันภัยออนไลน์ได้ค่ะ ทุกท่านสนใจก็ ทำประกันวันนี้กับแม่อิงนะคะ แม่อิงมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษให้ทุกท่านที่ทักมาในวิดีโอนี้นะคะ สนใจก็ทักมาได้ค่ะ แม่อิงยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ